เส้นทางความสำเร็จที่เหมือนกันของลิซ่าและเจนนี่แบล็คพิงค์ ลุ้นผลงานการแสดงชิ้นแรกของลิซ่า The White Lotus ซีซั่นสาม ให้ไปได้สวยกว่าเจนนี่ หลังตัดสินใจไม่ต่อสัญญาแบบเดี่ยว ลิซ่าและเจนนี่ต่างก็ออกมาเปิดค่ายเป็นของตัวเอง และตอนนี้ลิซ่าก็กำลังจะมีผลงานซีรีส์ เอช บี โอ แบบเดียวกับเจนนี่ก่อนหน้านี้อีกด้วย ถ้าจะพูดถึงหนึ่งในข่าวที่สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับ Blink ทั่วโลกในช่วงไม่นานมานี้ ก็เห็นว่าจะหนีไม่พ้นข่าวของฝั่งสตรีมมิ่ง เอช บี โอ ที่ออกมาประกาศข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่า ลิซ่าและลิสามโนบาล หนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK นั้นจะเดบิวต์เส้นทางการแสดงของเธอในซีรีส์ชื่อดังอย่าง The White Lotus ซีซั่นสาม ที่จะบินมาถ่ายทำที่ประเทศไทย โดยมีทีมนักแสดงดั้งเดิมและนักแสดงไทยหลายชีวิตร่วมสมทบ ซึ่งนั่นหมายความว่า ลิซ่าแบล็คพิงค์จะกลายเป็นสมาชิกคนที่สองของวง ต่อจากเจนนี่แบล็คพิงค์ที่ได้ร่วมงานกับ เอช บี โอ มาแล้วกับซีรีส์สุดอื้อฉาวอย่าง The Idol แม้ว่ากระแสตอบรับด้านเรตติ้งจะไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้ก็ตาม อย่างที่หลายคนคงสังเกตได้ว่าเส้นทางความสำเร็จของลิซ่าและเจนนี่นั้นมีความคล้ายคลึงกัน เพราะก่อนหน้านี้หลังจากที่ข่าวใหญ่ของอุตสาหกรรม เคป๊อป ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการว่าสมาชิกวง BLACKPINK ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาประเภทรายบุคคลกับต้นสังกัดเดิม วาย จี Entertainment เราก็เริ่มได้เห็นข่าวลือมากมายแพร่สะพัดเกี่ยวกับประเด็นการโดดไปเซ็นสัญญาเดี่ยวกับค่ายเพลงระดับโลกอื่นๆ ก่อนที่ต่อมาไม่นาน เจนนี่แบล็คพิงค์จะกรุยทางเป็นสมาชิกคนแรกของวงที่ออกมาประกาศข่าวดี ด้วยการเปิดค่ายเพลงเป็นของตัวเองในชื่อ Odd Atelier เพื่อดำเนินกิจกรรมเดี่ยวต่อในฐานะศิลปินเดี่ยว โดยให้เหตุผลว่า ฉันได้เรียนรู้อะไรมากมายจาก วาย จี ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กฝึก แต่ฉันอยากลองท้าทายตัวเองว่ามีอะไรที่ฉันสามารถทำได้ด้วยตัวเองอีกไหม ฉันเลยอยากลองทำมันค่ะ ก่อนที่ต่อมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ลิซ่าแบล็คพิงค์จะออกมาเปิดตัวแพลตฟอร์มและค่ายเป็นของตัวเองในชื่อ Loud เพื่อดูแลงานในฐานะศิลปินเดี่ยว และไม่นานหลังจากนั้น ลิซ่าก็มีข่าวดีเรื่องของเส้นทางการเป็นนักแสดงครั้งแรกของเธอกับผลงานซีรีส์ The White Lotus ซีซั่นสาม อย่างที่กล่าวไปแล้วข้างต้น ประเดิมอิสรภาพด้านการรับงานเดี่ยว ซึ่งซีรีส์สุดอื้อฉาว The Idol ที่ได้เจนนี่แบล็คพิงค์ไปร่วมแสดงนั้น แม้ว่าจะประสบความสำเร็จในแง่ของกระแสการโปรโมทที่ได้ซีนใหญ่กับการบินลัดฟ้า ไปร่วมเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ของทีมนักแสดงนำที่งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม จนกลายเป็นกระแสไปทั่วโลก ทว่ากระแสความนิยมและเรตติ้งประกอบกับเรื่องอื้อฉาวระหว่างถ่ายทำก็ดูเหมือนว่าจะเป็นตรงกันข้ามกับหน้าฉากที่ทุกคนได้เห็น เพราะสถิติในครั้งนั้นเฉลยว่าจากการจัดอันดับเรตติ้งของผลงานซีรีส์ในสตรีมมิ่ง เอช บี โอ พบว่ารายการซีรีส์ The Idol อยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหก ซึ่งเป็นอันดับสุดท้าย โดยมีคะแนนเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งตกต่ำที่สุดในสตรีมมิ่ง เอช บี โอ Max เท่าที่เคยมีมา อีกทั้งข่าวฉาวต่างๆ ยังทำให้ต้องตัดจบซีรีส์กลางคันอีกด้วย ซึ่ง Blink หลายๆคนก็คงหวังว่าสิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้นกับผลงานของลิซ่า ซึ่งเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าผลงานการแสดงชิ้นแรกของลิซ่าจะออกมาเป็นยังไง ใครชอบเรื่องที่แอดเอามาฝากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากให้แอดเล่าอะไรให้ฟัง ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย